ถ้าตีฝั่งโน้นก็โอ้ยวิ่งไปแล้ว ตกใจวิ่งออกเลย กัด ลงจากหญ้ากัดเลยครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ โอ้ปากฉีกเอ้ยทะลุเลยครับ นี่ครับ พอลงจากฝั่งแล้วค้างหญ้าลงจากหญ้ามากัดเลยครับ น้ำใหม่ปลามันไม่ค่อยระแวงเขาเพิ่งวิดน้ำเข้ามาครับ เหยื่อเป็นนิวหยดยางแก้คันนะครับสีแดงวันนี้เลือกแค่สีแดงครับเพราะน้ำมันใสๆครับ อยากให้มันสีแจ๊ดๆหน่อยมันได้ปลาได้เห็นง่ายๆครับ ยังไงก็ฝากผลงานของนิวหยดยางแก้คันไว้ด้วยนะครับ เหนียวทนคุ้มสุดยอดมากๆครับขอบคุณครับ